สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชายวันนี้เจ้าชายได้นั่งดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ และฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเตะสามสิบแปดนัดต้องสะสมแต้มสะสมคะแนน บางวันก็ชนะบางวันก็เสมอบางวันก็แพ้เลือดจะแพ้เลือดชนะชนะชนะเลือดจะเสมอก็แล้วแต่ นะครับมีด้วยกันตั้งยี่สิบทีม นะครับเปรียบเสมือนการเมืองบ้านเราในประเทศไทยนี้ เตะนัดแรกปุ๊บก้าวไกล นำเพื่อไทยเลยสิบคนนะครับ นำคนอื่นมาตลอด ทีนี้ พอเตะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันต้องรวบรวมคะแนนรวบรวมแต้มสะสมแต้ม ใครได้แต้มเยอะคนนั้นได้เป็นแชมป์นะครับ วันนี้ก็เหมือนกันมีคำถามมาจากทางบ้านเยอะมาก เจ้าชายครับ เข้าใจประชาธิปไตยถูกต้องไหม ฟุตบอลชนะลูกเดียวก็ถือว่าชนะใช่ไหมครับถูกต้องครับแต่การสะสมแต้มมันมีนะน้องนะ วันนี้ก็เห็นแล้วว่าคนที่เชียร์ก้าวไกลเนี่ยที่มาถามคนที่เชียร์เพื่อไทยว่าตาสว่างกันหรือยัง นะครับ ลืมตากันบ้าง พวกนี้มันเหมือนกับถาม เข้าใส่กระจกหรือว่าถามใส่ฝาผนังแล้วก็เด็นไปกระถามไป คำถามตัวเองกระเด็นไปหาคนของก้าวไกลว่าตาสว่างกันหรือยัง ใจเริ่ม ยังมืดบอดอยู่ไหมตายังมืดบอดอยู่ไหมนะครับสมองยังมืดบอดอยู่ไหมกินข้าวอยู่ไหมนะครับ เข้าใจนะก้าวไกลเป็นผู้ชนะนัดแรกของฤดูกาลพรีเมียร์ลีก แต่รวบรวมแต้มไม่ได้สุดท้าย เพื่อไทยก็สนับสนุนอยู่ตลอดโหวตให้ตลอดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตลอด แต่ไอ้พวกนักวิชาการนี่วิชาเกินทั้งหมดที่มา โหมกระหน่ำใส่อย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้นั่นถามดักทางแค่คิดของคุณแต่มุมความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างพวกนักวิชาการทั้งหมดครับ ไม่งั้นพวกนักวิชาการก็สามารถที่กำหนดพรรคการเมืองที่คุณต้องการได้สิครับ จริงไหมครับ ถ้าคุณแน่คุณมาตั้งพรรคการเมืองแข่งเลยครับพวกนักวิชาการทั้งหลายครับ และคุณวิเคราะห์ ทำไมเหลวเป๋ว และตัวคุณวิเคราะห์เองอ่ะคุณดีพออย่าง แต่ละคนก็ไปลอกการบ้านทั้งนั้นแหละมาคิดวิเคราะห์ แต่ความการแยกแยะความเป็นจริงให้มันออก มองลึกมองมุมนู้นไปผูกคนนี้คนนี้ไปดิวลับคนนั้นคนนี้ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ สมัยก่อนมันไม่มีไปพูดถึงหรอกครับพวกคุณมีเซฟเฮาส์สมัยก่อนไปนั่งคุยปิดบ้านคุยคุยกับพรรคนี้แล้วไปจับมือพรรคนั้นจับพรรคนี้ เป็นแบบนี้ แต่วันนี้โลกมันเปิดกระทัดในโลกของโซเชียลก็กว้างขึ้นมาหน่อย จะพูดถึงก้าวไกลทีนี้ เมื่อตั้งไม่ได้ ยกฉันทามติอันนี้มอบหมายให้เพื่อไทยเป็นคนจัดตั้ง ตอนที่เพื่อไทยโหวตให้ก็ด่าอยู่นั่นแหละกองเชียร์ก็ด่าสสก็ด่าสสบางตัว ตัวผู้ตัวเมียบางตัวมันมีอยู่นะตัวปากหมาอยู่ในนั้นมันต้องมีนะตัวปากหมาตัวสถุนอยู่ในพรรคก้าวไกลก็มีนะไม่รู้ตัวไหนละ ออกด่าออกแซะออกข้อความนู่นด่านี่นะครับ แต่ทีนี้อย่าลืมนะครับคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ต้องการพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลด้วยนโยบายที่ทำได้ทำได้จริงๆด้วยทำได้ดีกว่าพวกคุณด้วยแค่แปดนโยบายเท่านั้นเองนะครับทำให้อยู่ดีกินดี บริหารประเทศตั้งแต่ ชนชั้นฐานรากจนถึงระดับไฮโซสูงๆจนถึงคนรวยจนถึงต่างประเทศเศรษฐกิจเดินได้ดีที่สุดครับ วันนี้ก้าวไกลออกมาสามร้อยนโยบาย มีใครถามบ้างไหมครับที่เชียร์ส้มอยู่ ที่เชียร์ก้าวไกลว่านโยบายไหนที่ทำได้ หรือต้องการแก้แค่หนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวไม่เคยเห็นพูดนโยบาย ไม่เคยเห็นเรื่องปากท้องไม่เคยเห็นว่าประชาชนจะอยู่ดีกินดีอย่างไร เกษตรกรจะทำยังไงธุรกิจจะเดินต่ออย่างไรครับมีแต่คุณพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็อ้างประชาธิปไตยแล้วไปปลุกเด็กขึ้นมาด่าปลุกเด็กขึ้นไป โวยวายสุดท้ายตัวคุณเองก็บอกว่า ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเด็กที่ก้าวร้าวอย่างนี้ นี่ใครกลืนเลือดนี่ใครกลืนน้ำลายยิ่งกว่าถมน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วลดหน้าตัวเองและเลียกินด้วยนั่นคือก้าวไกลครับคนที่เชียร์ก้าวไกลเลิกมืดบอดเลยแล้ว คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกไม่ให้มาเชียร์เพื่อไทยนะครับ แต่ถ้าจะเชียร์ก็เชียร์ด้วยด้วยข้อมูลที่เป็นจริง ด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง อย่าหลับหูหลับตาเชียร์ว่าโอ้โหคนหล่อ บางคนก็คลั่งไคล้ความหล่อก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันทุกคนเกิดมาไม่งั้นไม่มีผัวไม่มีเมียหรอกครับ กระทงกระเทยก็เหมือนกันครับ มีความรักเหมือนกันนะฮะ คุณพูดอยู่แต่ว่าหนึ่งละจะต้องแก้หนึ่งหนึ่งสองสองละคุณจะต้องสิทธิเท่าเทียมกันสามละคุณจะต้องพูดว่า จัดเก็บงบประมาณแต่ละจังหวัดบริหารของตัวเองน้ำไฟฟ้าใครต้องต้องคนท้องถิ่นเป็นคนแก้แต่วันนี้คุณบอกมันต้องสอดคล้องกับภาครัฐ นี่ตัวไอพิธาเป็นคนพูดคนพูดเอง ไอพิธาเป็นคนพูดนะ ไอพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นคนพูด ไอ้นี่แหละเป็นคนพูด นะฮะ บอกจะต้องนู่นนี่นั่นมันจำคำพูดตัวมันเองได้ไหม ตอนเช้ามันพูดอีกอย่างกลางวันมันพูดอีกอย่างตอนเย็นมันพูดอีกอย่างกลางคืนมันเปลี่ยนอีกอย่าง นี่แหละผมถึงเรียกว่าก้าวไกลโมเดลลิ่ง วันนี้เราเสนอคำว่าก้าวไกลโมเดลลิ่งการละครมันกระจอกไป ก้าวไกลโมเดลลิ่งรับสมัครนักแสดงสเปะสปะตัวตลกมายากล โจรทั้งในในจอทั้งนอกจอทั้งตัวจริงบ้าง รับเด็กเกเรเด็กถอยเถื่อนกากสถุนสวาสตาชั่นพวกนี้ทั้งหมดเลย นี่แหละครับ ก้าวไกลโมเดลลิ่งหัวข้อวันนี้ครับ เมื่อมอบฉันทามติให้เพื่อไทยเพื่อไทยเขาก็ไปถามพรรคนู้นพรรคนี้ว่าเห็นด้วยไหมยังมีก้าวไกลอยู่นี่จะโหวตให้ไหมเป็นยังไง แต่มึงเสือกด่าเพื่อไทย ด่าด่าไปจับกับเผด็จการหันเผด็จการนู่นนี่นั่นไปเอาเนี่ย ไอ้ไอ้หน้าเหี้ยทุกตัวไอ้หน้าเลวทุกตัวด้วยไอ้ที่ออกไปจากพรรคเพื่อไทยน่ะที่บอกเป็นนปชปชเสื้อแดงน่ะไอ้หน้าส้นตีนพวกนี้ก็เหมือนกันใส่ไข่ใส่ต่างๆมึงน่ะไปรับอะไรเข้ามาหรือเปล่า มึงไปรับอะไรเข้ามาเปล่าตอนมึงติดคุกอ่ะ มึงก็ไปพบไอ้ชูวิทย์ก็เหมือนกัน ไปกล่าวหาหลานประยุทธ์อย่างนู้นอย่างนี้ผมเห็นด้วยนะ พอไปพบประยุทธ์ปุ๊บกลับมาเป็นเปลี่ยนคนคนละเรื่องเลย โถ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 การซื้อที่ดินเหรอ โถ มันจบตั้งแต่คณะกรรมการเข้านี่แล้ว ใครซื้อที่ดินก็ได้ไม่รู้คุณจะขายแบบไหนคุณจะยังไงไม่รู้แต่เมื่อเขากลั่นกรองแล้วออกมาอย่างนี้ ก็จบแล้วครับ ตัวคุณล่ะคุณคุณแยกแยะออกไหมล่ะคุณซื้อแบบไหนมั่งคุณชูเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปตามให้เสียเวลา บอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจะตายอยู่แปดเดือนจะตายไปแล้วไม่เป็นไร คนเรามันย่อมตายได้คนเรามันเกิดได้อาจจะไม่ตายก็ได้อาจมียาดีก็ได้ถ้าอยากได้ยาดีมาถามผมเนี่ย ผมมีนะครับที่นี่ท่านผู้ชมครับ ก้าวไกลโมเดลลิ่งนี่นะฮะ แสดงมายากลให้เห็นด้วยการใช้ ไอ โอ ตอบโต้ว่าให้มีคนที่เชียร์ก้าวไกลยิ่งใหญ่เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเราสู้อยู่ ไอ โอ พวกผี ไอ โอ พวกผี เอ ไอ ของก้าวไกลนะครับทีนี้ก้าวไกลเองเนี่ย ด่าเขาสอครับเขาไปพูดคุยด้วยว่าจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะจะโหวตให้ไหมไม่โหวตก็ไม่เป็นไรเขาไปถามแค่นี้ก็ไปบอกเขาขอขมาถุย ไอ้กระจอก มึงทำตัวเหมือนเด็กงองแงเหมือนเด็กที่เอาแต่ใจไม่ได้ของเล่นพ่อแม่ไม่เคยซื้อของเล่นให้ขาดความอบอุ่น นี่ไง ก้าวไกลโมเดลลิ่งเปิดรับสมัครนักแสดงแล้วก็ส่งตัวประกอบส่งนักแสดงไปตามกองถ่ายนู่นนี่นั่นเท่านั้นเองแสดงละคร นะครับเผาเสื้อเสื้อแดงก็ไม่ใช่คนของเพื่อไทยด้วย ก็ไอตัวพวกของก้าวไกลนั่นแหละตั้งแต่อีตัวผู้หญิงนั้นมาทำโยนของไม่ชอบนู่นนี่นั่นเป็นอย่างนี้นะฮะเปิดออกมาเป็นไงมึงเลือกก้าวไกล ไอ้สดิตไอ้ข้าวเหนียวเรารู้จักหมดนะก็พวกก้าวไกลทั้งหมดแหละนะครับสรุปง่ายๆครับวันนี้คือก้าวไกลโมเดลลิ่งเอาละครับขอบคุณทุกการที่ชมขอบคุณที่เข้ามารับชมผมเจ้าชาย ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ